คำเตือนก่อนใช้สมุนไพร ควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับ สวัสดีครับ เสน่ห์ มาแล้วพี่น้อง เลาะข้างทาง พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรพี่น้อง สมุนไพรไทยเฮากำลังออกดอกออกหมากออกผลพี่น้องช่วงนี้ กำลังสิเบิดฤดูฝนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสมุนไพรตัวนี้มันแม่นหยังพี่น้อง ครับผม นี่แหละครับผมหมาก กลิ้งกลางดง ดอกของเพิ่นพี่น้อง หรือภาคอีสานเอิ้นหมากอีลุ่มปุ่มเป้าเด้อพี่น้องเด้อ หรืออีเฒ่านางยาบกินแล้วอยู่ยงคงกระพันมันเป็นว่านในตำนานเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ว่านในตำนาน กินแล้วอยู่ยงคงกระพันทำให้หนังชา ตีลันฟันแทงบ่เข้ามันเป็นความเชื่อของคนโบราณเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังซื่อๆดอกพี่น้องเด้ออย่าว่าได้เอามาลองเบิ่งนะฮะบ่แม่นนะพี่น้องเอ้ยอันนี้เพียงแต่คำเล่าของคนโบราณเพียงแต่เป็นความเชื่อ เพิ่นเป็นยาดีพี่น้อง เป็นยาบำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดี เอาส่วนใดของเพิ่นตาเสน่ห์นี่ส่วนนี้พี่น้อง บำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ส่วนมากของเพิ่นนี่พี่น้องหรือท่านจะเอาส่วนหัวของเพิ่นใต้ดินก็ได้พี่น้อง เอามาบำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดีพี่น้อง ที่เอามาถ่ายให้เบิ่งอีกช่วงนี้มันเป็นกำลังเป็นดอกนี่พี่น้องนี่กำลังเป็นดอก เป็นดอกเป็นหมากน้อยๆนี่พี่น้องนี่ เรียกเกสรมาอะไรพี่น้องนี่เกสรของดอกอีลุ่มปุ่มเป้า หรือดอกกลิ้งกลางดงอะไรพี่น้อง ใบของเพิ่นกับลักษณะนี้นะพี่น้องเด้อเป็นแทรกแบบนี้นะพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งให้ดีเบิ่งใบมัน เบิ่งเครือมันนี่กำลังเป็นหมากน้อยๆนะพี่น้องนี่มันสิเป็นหมากในป้องในป้องนะพี่น้องเด้อ มันมีสรรพคุณหลายประโยชน์เพิ่นพี่น้องหลายอย่างนะพี่น้องเด้อสรรพคุณของเพิ่น อันเอิ้นกลิ้งกลางดงอยู่ในอีสานพี่น้องเอ้ยกลิ้งกลางดง บำรุงร่างกายท่านชายได้ชั้นเยี่ยมเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาส่วนมากของเพิ่นนี่เอามาปาดฝานดองเหล้าพี่น้องบำรุงร่างกาย ท่านเยี่ยมแก้โรค เบาหวานได้อย่างดีพี่น้อง เอาส่วนมากของเพิ่นเลยแก้โรคเบาหวานพี่น้องเอ้ย เอาส่วนมากนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ บำรุงร่างกายลดความดันได้ดีพี่น้องนี่มากของเพิ่นนี่ มากมันพอได้แก่จัดพี่น้องเดี๋ยวมันแก่จัดมันมากใหญ่ๆจังสีถ่ายพี่ให้น้องมาอีกทีนึงพี่น้อง แก้โรคเบาหวาน คนโบราณยังเชื่ออีกว่ากินแล้ว สิทำให้หนังชาพี่น้อง กินแล้วก็หนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันมันเป็นความเชื่อของคนโบราณอีกอย่างหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังก็ว่า อัน มันบ่ได้ว่าสิ มาอันใดๆดอกพี่น้องเพียงแต่เล่าให้สู่พี่สู่น้องฟังซื่อดอก ว่าเป็นความเชื่อของเพิ่น แถมยังอัน บาง บางปาดบางๆนะพี่น้องเด้อดองเหล้า บำรุงร่างกายในชั้นเยี่ยมพี่น้องแก้ ปวดเข่าปวดขาได้ดีพี่น้องปวดข้อปวดเข่า กินแล้วยังเป็นยาอายุวัฒนะได้พี่น้องเด้อนี่มาอีลุมปูเป้าเฮ้มากอันกลิ้งกลางดง รักษาฝีในปอดได้ดีพี่น้อง ซอยลดความดัน ต้านเนื้องอกพี่น้องกินกับเหล้าขาวจะทำให้หนังชาได้พี่น้องเด้อ ก่อนท่านสิไปซักลงซักลายหรือท่านสิไปเฮ็ดหยังก็ตามที่ท่านอยากให้หนังเหนียวหรือที่ใดๆก็กินกับเหล้าขาวจะทำให้ตัวซ่าหนังชาพี่น้อง ไปซักลายบ่เจ็บบ่ปวดพี่น้อง ความเชื่อของคนโบราณก็คือจังกินตัวนี้แหละไปกินแล้วก็ ไปออกรบ ทำให้อยู่ยงคงกระพันกินแล้วให้ทำให้หนังเหนียวเพิ่นความเชื่อของเพิ่นของคนโบราณที่เพิ่นออกรบออกงานเพิ่นก็กินตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย กินแล้วหนังชาพี่น้อง อันนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเล่าสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่ามาอีลุ่มปุ่มเป้าหรือกิ้งกลางดงมันเป็นจังไดดอกมัน ดอกเพิ่นเป็นอย่างนี้ หมากที่เพิ่นใส่ประโยชน์มันก็คือหมากแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาใส่ส่วนหัวหมากทั้งใต้ทั้งใต้ดินก็ได้ เอาส่วนหัว หมากลูกแบบนี้ก็ได้พี่น้องฟาดฟางฝานบางๆดองเหล้า กินกับเหล้าขาว จะทำให้เกิดหนังชาบำรุงร่างกายบำรุงธาตุอย่างแรงพี่น้อง กินไปประมาณมื้อละแก้วเป็กเด้อพี่น้องเด้อ เช้าเป็กก็ได้แลงเป็กก็ได้ก่อนท่านสินอนหรือก่อนท่านสิกินข้าว สิเพิ่มพละกำลังท่านได้อย่างดีพี่น้อง บำรุงร่างกายท่านได้อย่างดีนี่ครับหมากน้อยของเพิ่นนี่หมากกำลังใหญ่ตัวนี้พี่น้องหมากน้อยตัวนี้ สังเกตเบิ่งดอกเพิ่นนี่แหละพี่น้องนี่ดอกเพิ่นกำลัง ออกมาพี่น้อง หมากดอกของเพิ่นออกเป็นเหลี่ยมๆพี่น้องนี่ ออกเหลี่ยมพี่น้องมันสิเป็นย้อยลงมาหลายพี่น้องไอ้นี่ เอาหูจักหลักกะหาอยู่หากินแล้วเบิ่งพี่น้องไง ว่ามันเป็นจังได อันนี้ก็หมากหล่นของเพิ่นนี่พี่น้องเนี่ย มันยังบ่ทันได้แก่พี่น้องถ้ามันแก่มันร่วงลงมามันก็สิปีหน้ามันก็สิเกิดออกอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ใหญ่เลยพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ขอจบด้วยครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สมุนไพรทุกตัว ก่อนกินก่อนใช้ ศึกษาเบิ่งให้ดีก่อนพี่น้อง บางคนก็แพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะ กินน้อยก็เป็นยากินหลายก็ให้โทษสมุนไพรก็ได้ เอาก่อนสิกินก่อนสิใช้ก็ศึกษาดีๆขอบคุณครับผม